สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว เครื่อง SUOER นะครับ ขนาด 40 แอมป์นะครับ รุ่น DC 1240A นะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน 1 ใบ แล้วก็น่าจะเป็นใบประกันนะ ภายในกล่องก็จะมี มาตรฐานต่างๆนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ นี่นะครับทุกอย่างนะครับ ผมจะมี ต่อปลั๊กแล้วนะครับ เปิดเครื่องครับ เมื่อยังไม่ต่อแบตนะครับ เครื่องแรงดันจะอยู่ที่ 14 โวลต์ นะครับ และ ต่อไปครับกระแสจะอยู่ที่ 00 เพราะไม่มีการทำการชาร์จนะครับ ต่อไปก็เป็นเช็คสถานะแบต ของผมจริงๆมันต้องเป็นเลข0นะครับ ของผมน่าจะเสียแล้ว ตัวนี้นะครับ ซื้อมานานแล้วด้วย ต่อไปก็จะเป็น เวลา ในการชาร์จนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นอุณหภูมิของภายในเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเกินประมาณ 34 30 35 36 พัดลมตัวนี้ก็จะทำงานมีระบบระบายความร้อนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระแสตั้งนะครับ ตั้งแต่ 7 แอมป์ 12 แอมป์ 20 40 นะครับ เลือกขนาดชาร์จให้ตรงกับแบตที่เรานำมาชาร์จด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีตามตารางบอกไว้นะครับว่า กี่แอมป์เหมาะกับชาร์จกี่แอมป์นะครับ ไฟสีเขียว 2 อันนี้มันจะมีสีเขียวอันนี้นะ 2 อันนี้นะครับ ถ้า ขึ้นเขียวอันนี้อันเดียวนะครับ ขอไปครับกล้องไม่ค่อยดี ครับ ถ้าขึ้นสีเขียวอันนี้อันเดียวแปลว่า ถ้าเราต่อแล้วนะครับ เสียบแล้วขึ้นค้างอันนี้อันเดียวแปลว่าค้างเลยนะครับ ไม่มีกระแสแปลว่าแบตลูกนั้นเสื่อมแล้วหรือเสียแล้วแผ่นธาตุแตกแล้วไม่สามารถชาร์จได้ ต่อมานะครับผมจะทำการต่อนะครับ ต่อแล้วนะครับ อันนี้แบบนี้นะครับ ถ้า แบต อยู่สถานะพอใช้ได้ก็จะหรือชาร์จได้ก็จะสลับไปสลับมา เพื่อมันจะทำการตรวจสอบว่าแบตตรงนี้ชาร์จได้หรือไม่ได้นะครับ เมื่อทำการตรวจสอบเสร็จไปแล้วนะครับ มันจะกระพริบ คือข้าง charger induction ข้างเดียวนะครับ กระพริบตลอดนะครับ จะทำการชาร์จครับ เมื่อเต็มปุ๊บ เวลามันจะตัดและ กระแสก็จะตัดนะครับ จะไม่ทำการชาร์จต่อ นะครับ ต่อมาจะมาดูเรื่องของว่ามันมีระบบป้องกันหรือไม่ครับ นี่ครับผมจะมาชนกันครับ มีระบบป้องกันไหม ถ้าไม่มีเครื่องมันต้องพังไปแล้ว นะครับ แล้วก็ระบบการกลับขั้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะต่อกลับขั้วแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ ลบกับบวกต่อกับขั้วแล้วครับ มีไหม นี่กระแสไม่ทำงานครับ แปลว่า เครื่องมีระบบป้องกัน ลองกลับมาเหมือนเดิมดูครับ ต่อบวก ดูนะครับ กระแสขึ้นแล้ว แปลว่าเครื่อง มีระบบป้องกันในการ overload หรือการช็อต นะครับ ต่อไปจะมาเช็ค กระแสว่าตรงตามที่เรา ที่เครื่องมันกำหนดไว้หรือไม่ คือ 7 แอมป์ก็คือ ไม่เกิน 7 แอมป์ ไม่เกิน 12 20 40 ประมาณนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้ เราจะมาดูนะครับ คลิปแอมป์นะครับ 00 แล้วนะครับ โอกาสมีผิดพลาดหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ 5.6 5.6 ครับ โอเคครับ ตรงครับ ต่อไปนะครับ แรงดันนะครับ ปรับดิสเพลย์ไปดูแรงดันก่อนนะครับ นี่ครับแรงดัน 14.6 7 14.67 ตรงกันครับ แปลว่าโอเคครับ เครื่องนี้ตรงกันครับ ตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานแล้วอุณหภูมิน่าจะเริ่มเกินแล้ว เริ่มเกินแล้ว 34.5 แล้ว เกินแล้ว เริ่มทำงานแล้ว กระแสเวลาเริ่มเดินแล้ว นี่เริ่มทำการชาร์จแล้ว 1 นาทีไปแล้ว เครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตามที่บอกไว้ ขอบคุณครับ